สวัสดีครับอเล็กคีนะครับ ศูนย์บริการกุญแจทุกระบบครบวงจร วันนี้ออกนอกสถานที่นะครับ มาทำกุญแจรถ Yaris นะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ทางร้านได้โปรแกรมสำเร็จแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการรีโมทเพิ่มนะครับ ตัวนี้ อันนี้ของเดิม อันนี้ตัวที่โปรแกรมลงไปใหม่นะครับ เอามาลองมา test ระบบกันเลยนะครับ ลองตัว เก่าก่อนนะครับ คือตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ อันนี้ตัวที่โปรแกรมลงไปนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ก็ลองกดปุ่มสตาร์ทดูนะครับ เหยียบเบรก แล้วสตาร์ท สตาร์ทติดสมบูรณ์แบบครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ แล้วกับลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อช่างเล็กได้นะครับ ที่ 0970078000 นะครับ ทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ขอบคุณมากครับ